สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ mini mobile นะครับ Hiroyasu IC 980 Pro นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Hiroyasu IC 980 Pro นะครับรูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดปุ่มซ้ายมือกดแช่นะครับ กดแช่ปุ๊บปุ๊บมันติด welcome อย่างนี้แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับ ปุ๊บถ้ามาเจอแบบนี้นะครับช่องบนเห็นไหมครับ ช่องบน ก็คือช่อง Memory นะครับ 001 ก็คือช่องที่ 1 ต่อท้ายด้วยก็จะเป็นความถี่นะครับตัวนี้นะครับ ส่วนช่องล่างนะครับจะเป็นช่อง VFO ก็คือช่องอิสระนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ ทีนี้การบันทึกช่องทุกครั้งนะครับ ต้องบันทึกช่องบนเสมอนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะบันทึกเราต้องเอา 001 ออกหรือออกจากช่อง Memory ให้เป็นช่อง VFO นะครับวิธีทำก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กด V ทับ M นะครับ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็ออกมาเป็นหน้าVFO นะครับโหมด VFO นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับ ผม 153 นะครับ สมมุตินะครับ 153 225 นะครับ 225ปุ๊บเป็นความถี่นี้นะครับ 153 225 นะครับทีนี้วิธีบันทึกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดฟังก์ชันแล้วก็กดเลข0นะครับตัวนี้นะครับฟังก์ชัน เลข0นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่เห็นไหมครับ ให้เราใส่ความถี่นะครับ ใส่ ช่องเลือกช่องนะครับตัวนี้เลือกได้ไหมเอ่ยตัวนี้ก็เลือกได้นะครับนี่ครับเลือกได้ มันทั้งหมดมันมี 240 ช่องนะครับที่เราจะบันทึกนะครับ หรือ เรากด up down ตรงนี้ก็ได้ครับนี่ up down ก็เลื่อนขึ้นเห็นไหมครับเลื่อนขึ้นนี่ก็ถอยลงนะครับ ผมจะเอาไว้ช่องที่2นะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กด ฟังก์ชันนะครับยืนยันนะครับปุ๊บ มันออกโอเคเห็นไหมครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องที่2นะครับว่า มันเป็น 245 225ไหมนะครับ ให้กด V ทับ M นะครับ เข้ามาโหมด Memory นะครับ กด V ทับ M ครับปุ๊บ กด V ทับ M ซ้ำอีกทีหนึ่งครับปุ๊บ อันนี้คือช่องที่1นะครับ เมื่อกี้จะกดลูกศรขึ้นนะครับ 152 225ไหมกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บเห็นไหมครับ 152 225 หรือเราจะปรับตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับช่องที่1เห็นไหมครับอันนี้ช่องที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนี่ครับ นะครับวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้ วิธีเลือกช่อง AB นะครับ ตัวนี้มันอยู่ช่องบนนะครับ สังเกตนะครับสังเกตมันจะมี main นะครับ ตัวนี้ตัวสีแดงเห็นไหมใต้ 002 ก็คือ main เดี๋ยวนะครับมองเนี่ยครับเป็น main นะครับเป็น main ทีนี้สังเกต cursor นะครับอยู่บนเลข 2 ก็คือ วอช่องที่ 2 ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับที่ 2 ก็กดวอได้เลยแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะวอช่องล่างนะครับ วิธีเลือกช่อง AB ให้กดตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมี A กับ B เห็นไหมครับ A ก็คือช่องบนนะครับ กด B ก็ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะโดดมาข้างล่าง เห็นไหมครับสังเกต cursor นะครับ ตรงนี้ cursor อยู่หน้า B เห็นไหมครับกด A ก็คือกระโดดขึ้นเห็นไหมครับ กด B ก็กระโดดลงวิธีเลือกช่อง AB นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ